เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปราบปรามกันอยู่เสมอเลยกับเรื่องของยาเสพติด โดยเฉพาะเวลามีรถเนี่ยต้องสงสัยมีพิรุธเขาก็จะตรวจสอบว่าเอ๊ะคุณมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โดยเฉพาะยาบ้าค่ะ บางทีเวลาจับกุมกันทีขนมากันทีหลายแสนเม็ดเป็นล้านก็มีนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยใช้วิธีคืออะไรรู้ไหมขนส้มมา แล้วเขาเลือกส้มที่แบบส้มเน่าอ่ะเขาบอกว่ามันเอาไว้กลบกลิ่นยาบ้า สุดท้ายไปเจอยาบ้ากี่แสนเม็ดเดี๋ยวไปดูภาพนี้พร้อมกันค่ะ
โอ้แน่นแน่นแน่น
เนี่ยคุณผู้ชม
อื้อฮือ
โอ้โห พากเพียรกันขนาดไหน
ค่ะ
ครับ
ทำผนังซ้อนผนัง
งาน
เออ
ซ่อนยาบ้ามา
อาร์ตเนาะความคิดสร้างสรรค์เนาะ
ในทางที่ผิด
ไม่น่ามาใช้ทางนี้อะ
ใช
ใช่
่
เนี่ยค่ะ คือตำรวจเขาคงได้รับสายตรวจแจ้งมา แล้วก็เลยมีการสกัดนะคะ รถบรรทุกคันนี้ เป็นรถบรรทุกตู้ทึบขนลังส้มมา แล้วเจอยาบ้า 30,000 เม็ดซ่อนอยู่ข้างผนังรถ ปะปนกับลังส้มสายน้ำผึ้งที่เห็นตำรวจบอกมันเริ่มเน่าเสียละเพื่ออำพรางกลิ่นแล้วก็สายตา
อืม
ก่อนนำรถมาตรวจค้นเพิ่มเติมที่สภ.เมืองชัยนาทนะคะ พอค้นไปค้นมาเจออีก
โอ้โฮ
เจอยาบ้าอีก 50 มัด
โอ้โฮ
อืม
500,000 เม็ดนะคะซ่อนอยู่ในผนังที่ตีแบบแผ่น
ค่ะ
ไม้อัด
ครับ
ปิดเอาไว้อะนะคะ บริเวณด้านหลังคนขับ แล้วก็ได้ของกลางยาบ้าจำนวนทั้งหมด 530,000 เม็ด
อืมแต่เอาจริงๆอันนี้ไม่เนียนนะคะต้องไปเรียนมาใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะขนส่งส้มสมมุติเราจะไปขายจะไปส่งอะเราจะขนส้มเน่าทำไมเราต้องเอาส้มดีๆไปขายถูกไหมเอออันนี้คือจะกลบกลิ่นแต่ว่าไม่เนียนนะคะเออ
อืม อืม
ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคุณตำรวจเขาบอกว่าเขาเจอพิรุธของรถคันนี้ขณะที่ขับผ่านจุดตรวจจุดสกัดบนถนนสายเอเชียขาล่องกิโลเมตรที่130ค่ะตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาทเพราะว่าผู้ขับขี่ใช้ใบอนุญาตขับรถปลอมแล้วรถก็ขาดการชำระภาษีประจำปีพอตำรวจตรวจสอบประวัติพบว่านายสัตวัฒน์เนี่ยเคยมีคดีจำหน่ายและนำเข้ายาเสพติดที่สภ.รัศดาจังหวัดตรังเมื่อปี
อืม อา
2567 รวมถึงคดีพรบป่าไม้ด้วยตำรวจสภ.เมืองชัยนาทค่ะเขาก็ร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแถลงผลจับกุมนะจากการสอบสวนขยายผลนายสัตวัฒน์เนี่ยยอมรับบอกว่าขับรถบรรทุกยาเสพติดมาจากพะเยาจะไปส่งที่ตลาดไทยปทุมธานีค่ะค่าจ้างเขาได้ 4,000 อ้างว่าทำมาแล้ว2ครั้งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนนะคะโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายซึ่งเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐแล้วก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายขยายผลถึงผู้ร่วมเครือข่ายผู้ร่วมขบวนการกันต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ